มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบคือภาพหนึ่งภาพสามารถสื่อแทนคำพูดนับล้านล้านคำ ตอนแรกผมไม่เชื่อหรอกครับ แต่เมื่อมาดูภาพเหล่านั้นแล้ว เรื่องราวทุกอย่างมันแวบขึ้นมาเองครับ เหมือนรูปคุณพ่อของผมนี่แหละครับ คุณพ่อของผมเกิดที่บ้านบัว อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หลังจากจบป เจ็ด คุณพ่อก็สามารถสอบชิงทุนของวิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี จนจบการศึกษาครับ และกลับมาเป็นครูที่จังหวัดสกลนคร สอนที่โรงเรียนบ้านห้วยบุญ อำเภอพรรณานิคมนี่เองครับ ส่วนคุณแม่ของผมนั้นเป็นคนบ้านม่วงไข่ อำเภอพรรณานิคมเช่นกันครับ คุณแม่เรียนจบระดับประถมที่โรงเรียนม่วงไข่ปราสาทศิลป์ ส่วนมัธยมจบจากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลครับ หลังจากนั้นคุณแม่เล่าให้ฟังว่าแม่เลือกเรียนสายอาชีพที่วิทยาลัยครูสกลนคร โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะรับราชการครู และในที่สุดแม่ของผมก็ได้รับราชการครูครับ และได้สอนที่โรงเรียนบ้านคึม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร วันแรกคุณแม่บอกว่าดีใจมากเลย ได้แต่งตัวสวยๆไปสอนนักเรียน แต่ก็สอนไม่เก่งครับ แม่ก็เลยแอบไปดูวิธีการสอนจากครูข้างๆห้องครับ แม่พูดเสร็จก็หัวเราะ ทำเอาผมน้องและคุณพ่อหัวเราะไปด้วยเลยครับ ส่วนวันแรกของคุณพ่อ พ่อบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก โรงเรียนที่คุณพ่อไปสอนนั้นส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าโซ่ พูดภาษาโซ่ ถ้าเด็กๆป หนึ่ง ก็จะฟังภาษาไทยไม่ได้เลย ที่สำคัญคือเป็นเขตการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์ครับ แต่คุณพ่อก็สามารถเข้ากับคนในหมู่บ้านได้ดีครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคุณพ่อใช้วิธีการใด พ่อผมใช้เวลาสอนที่นั่นหนึ่งปีเต็มครับ แล้วก็ย้ายกลับมาสอนที่บ้านเกิดครับ คือโรงเรียนบ้านบัวสะพังวิทยา ส่วนคุณแม่ของผมก็ย้ายมาสอนที่นี่เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ได้มาพบกับคุณพ่อครับ แล้วก็รักกันครับ แล้วก็ได้แต่งงานกัน สักพักก็มีผมและน้องสาวผม ผมและน้องสาวก็เรียนที่นี่ครับ คุณแม่เล่าว่าตอนผมอายุประมาณสิบขวบ แม่อยากให้ผมและน้องสาวของผมเรียนในเมืองบ้าง คุณแม่กับคุณพ่อก็เลยตัดสินใจย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านบางยางวิทยานุกูล ตอนแรกคุณแม่ย้ายมาก่อนครับ แล้วคุณพ่อก็ย้ายตามมา ท่านทั้งสองสอนอยู่ที่บ้านบางยางจนถึงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณแม่ก็ย้ายมาที่โรงเรียนอนุบาลพรรณาครับ และถัดมาอีกพ่อก็ย้ายตามมาอีกเช่นเคยครับ ทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อก็สอนที่โรงเรียนอนุบาลพรรณาจนถึงปัจจุบันณตอนนี้ครับ
สำหรับลูกศิษย์ที่ไปศึกษาต่อ สำหรับครูก็หวังจะประสบความสำเร็จ ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ขอให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จทุกคนนะ
ก็มีความภาคภูมิใจกับนักเรียนที่สามารถสอบแข่งขันเข้าเรียนได้หลายที่ทำให้ครูดีใจและภาคภูมิใจในสิ่งนี้มาก
โดยส่วนใหญ่ผมและน้องสาวทำงานที่กรุงเทพครับ ก็พูดได้เลยครับว่าปีหนึ่งกลับบ้านสองครั้งแค่นั้นเองครับ วันปีใหม่กับวันสงกรานต์ แต่ในปีนี้ผมกับน้องต้องกลับบ้านเป็นครั้งที่สามครับ เพราะในวันที่ สามสิบ กันยานี้ เป็นวันเกษียณอายุราชการของคุณพ่อและคุณแม่ของผม และนี่แหละครับ คือเรื่องราวจากรูปภาพของคุณพ่อและคุณแม่ของผมครับอ๋อ ผมลืมอีกเรื่องนึงครับ คุณพ่อบอกว่าเมื่อไม่ได้สอนหนังสือแล้ว ท่านก็จะทำไร่ทำสวนครับ เลี้ยงปลาสวยงามขายบ้าง เลี้ยงไก่ชน อันนี้ผมรู้ดีครับ ตอนเด็กๆผมเห็นพ่อพาไก่ชนวิ่งทุกเช้าเลยครับ ส่วนคุณแม่ของผมครับ คุณแม่คงทำสวนช่วยคุณพ่อแน่นอนครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ชน เอ้ย อันนี้คงไม่ถนัดหรอกครับ <laughs> และที่แน่นอนครับ คุณแม่ต้องเป็นเจ้าแม่ Facebook แน่ๆครับ อัพ status บ้าง อ่านเรื่องราวท่องเว็บต่างๆและที่สำคัญครับ อัพรูป on air สดให้ลูกๆที่อยู่กรุงเทพได้ดูครับ แต่ตอนนี้ผมต้องขอตัวแล้วล่ะครับ เพราะว่าได้เวลาที่ผมต้องขับรถกลับบ้านแล้วนะครับ
หากเราได้ทำในสิ่งที่รัก การทำงานก็มีความสุข เป็นรางวัลอยู่ในตัวมันเอง